มาเหอะ
แอบละ
กลัว
นี่ไง
เหมือนกลัว
เคยกรีดไว้เฮีย
เหมือน
เคยมีคนอะไร
เออว่ะไม่คือยังไม่ได้สอนเลยอ่ะ
สอนดีก็เป็นโค้ชดิน่ะเป็น
อุ้ยยา ยายามันยิงมันมีปืน
โค้ชให้พี่เว้นดิเอ้าแล้วเพื่อนกูหายไปไหนคนนึงอ่ะ
พี่ต้อง
โอ้ตายหายแล้วนะบอกไม่กลัวโดนลั่นกระบะพี่เบา
พี่ แต่น้องเสียงดัง เบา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 
โหลทีมฟังพี่ เราให้คนยกคนหนึ่ง ใครจะรับหน้าที่ยกไอ้รถนี้
แป๊บนึง จะบอกทุกคนหายเอ้าทำไม ประชากรมีอยู่กี่คนอ่ะ
ทำไมเหลือ3 คนวะ
ไปดิ ไปดิ
ไม่หนู อ๋อกดโอเคพี่รู้แล้วใช่ไหมอันนี้คือกดหลบ
กดยังไงอ่ะ
กด control พี่
กด Q กด
ไม่พี่เว้น
Q กด
ถ้ามันมาพี่ต้องหลบแบบอย่างนี้นะเนี่ย
Q
ไม่เมื่อกี้พี่ก็หลบอยู่แล้วน้อง
ไม่ไอตัวนั้นมันฟังเสียงพี่มันตาบอด
ไม่ control มันก็ได้นะ
โอ้โห
เฮ้ย
ฮัลโหลมึงนำไปดิ เฮ้ยใครเล่นขี้ขาดอ่ะสีขาวไปไหนวะ
อุ้ย ไปแล้ว
โอ้ โหขี้ขาดนะ นั่งทำเชี่ยอะไรไอ้ควาย
ทำไรน้องน้องทำอะไรอ่ะ
ดูดูดู
ไม่ได้ทำอะไร
เฮ้ยเขียนหน่อยดิกูขอหาของ
เอ้ยเราสำรวจอะไรกันอ่ะ
พี่ต้องดูพลังงาน
ไอ้กูเจออุ้ย
ไอ้นี่ด้วยนะ
พ่อแม่พี่น้อง
ไอ้สายฟ้ามันคือค่าพลังงานถ้าพี่วิ่งจน
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
หมดอ่ะ
อุ้ย
พี่จะวิ่งช้า
แล้ว มันคิดยังไงอะ
อุ้ยเป็ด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 
เฮ้ย ทำไงอ่ะเล่นไม่เป็นอ่ะ
เป็ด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 
เจอเป็ดต้องทำไง
เป็ด
ไอ้เหี้ย
เป็ด เป็ดอย่ามาจับ
โอ้ยโอ้ยทำไงอ่ะ
เป็ด
จะทำไงอ่ะจะทำไงอ่ะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
ช่วยด้วย วิ่งไม่ได้เอาให้ทันจิกแล้วไอ้เหี้ย
พี่เบนพี่เบนอย่าไปจับเป็ด
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
วิ่งไม่ได้อ่ะ
พี่เบนไม่มีแล้วพี่ พี่ห้ามพี่เอาอีกครั้งใส่เป็ดพี่
ไอ้เหี้ย
ไปโง่อีกกูบอกว่าอะไรไอ้แก่เอ้ย กูบอกคลิกซ้ายอย่าคลิกซ้ายใส่เป็ดนะ
ช่วยด้วยช่วย
เออ ไปคลิกซ้ายใส่เป็ดอ่ะ
ฮัลโหลแปล
พี่
รถเลยดีคนนึง
มันต้องฆ่าไงว่าเป็ดอะ
ไม่รู้
อย่าไปยุ่งกับมันไงเนาะ
เออปล่อยมันไป
แล้วไอ้ตัวสีม่วงแม่งนั่งที่สูงจัดอะ
เฮ้ยไอ้สีม่วงมันเล่นไหมวะ มันมาแอบเนี่ย
เฮ้ย
ทำไมมันตามอ่ะ ช่วยด้วย
มีเป็ดอะ
พี่อย่าวิ่งพี่
เป็ดมันไปทำอะไรถ้าสมมติพี่ไม่คลิกซ้ายใส่มันอ่ะ
หาของก่อน
เฮ้ย ตัวนี้ทำอะไรเนี่ย
พี่รอไว้ก่อน
พี่เบน พี่เบน พี่เบนกูบอกอย่าไปคลิกซ้ายใส่เป็ดไอ้แก่เอ้ยฟังกูบ้างปะเนี่ย ชอบจริงๆเลยเนี่ยมึงดูไอ้ตัวนี้นี่แม่งไม่เอาอะไรเนี่ยหลบอยู่นั่นน่ะ
โอ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ยเท่าไหร่แล้ววะ
กูหม ดโมดว่ะโอ้ยังไม่ตั้งใจเว้ย
อี ไปพี่
ไอ้เหี้ยเป็ดมันตาม
เฮ้ย
ห้องนี้มันตันไง
พี่อย่าตามหนูมา
เป็ดมันตามเฮียดูดิ
เออพี่ปล่อยมันตามไปมันไม่เป็นไรหรอก
แล้วนี่ทำไงอ่ะยกไงอ่ะ
พี่ ไม่ใช่อ่ะ เว้ย
ยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อน
เฮ้ยทำงานกันดีเฮ้ยทำงานกันหน่อยเออ
นี่ไง
ค่อยๆยกค่อยๆยก ทำดีทำดีเก่งมากเก่งมาก
ไอ้เหี้ยหมาตัวไหนแอบไอ้
เอาไปถ่ายไปแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ย
สัตว์ไอ้เหี้ยหมาเนี่ย
เฮ้ยน้องทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ทุบมันทุบมันทุบ
เฮ้ยเอาเป็ดอ๋อ
มัน ตายยังอ่ะ
ตายแล้ว
โอ้ทำไมยังได้ยินเสียงมัน
เป็ดอยู่ข้างหลังอะ
แกวะ
ใครที่ใส่มันอะ
นั่น
ใครทำอะไรมันวะ เฮ้ยเสียงใครเป็นไรอ่ะ เฮ้ยเสียงใครเป็นอะไรเอง
หิวหน่อย หิวหน่อย หิวกูหน่อย
อย่าไปมอง
เฮ้ยชุบกูด้วยกูจะตาย
รีบรีบออกมารีบออกมา อย่า
อย่าไปบอก
หิวหน่อย
กูตาย
อย่าไปมอง
กูตาย
หิว
กูตาย
อย่าไปมอง
หน่อย
โอ๊ยโอ๊ย
นี่กดซ้าย
โอ๊ย
อย่าไปมอง
โอ๊ย โอ๊ย
เสียงใครไปแล้ววะ
เอ้ย
เฮ้ยมองอีกแล้ว
เอ้าตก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 
อุ้ย ไอ้เหี้ยช่วยด้วย
ไม่ ลุกเข้ามาเลยครับ
เสียงวีโอเว่นนะ
อุ้ยทับเป็ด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 
ถอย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  ถอยถอยถอย
ช่วยไงอ่ะ ช่วยด้วย
ไม่ใช่หรอ
ทับเป็ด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 พี่เบนพี่
ช่วยไหม
เฮ้ยอย่าไปยืนเดี๋ยวตายออกมา
เบนพี่เบนอย่าเข้าไปพี่
มา
พี่เอ้ย
มึงอย่าหานะมึงอย่ากดเป็ดนะกูขออย่านะอย่านะ กูไม่สนแล้วไปละ
พี่เข้ารถมาหมดยัง
ไปละ
เฮ้ยยังเข้ารถมาไม่หมด
ใครไปบอกกูไปละ
เฮ้ย รีบกดไปไหนอ่ะ
รีบเข้ารถดีจ้าทำไมน่ะ เป็ดมันจะฆ่าไอ้นั่นน่ะ
โอ้เป็ดอะไรไหวไหมเนี่ยเป็ด
เฮ้ยโมเป็ดจับกูนี้ ไอ้เหี้ยเลยใครเป็นเป็ดไอ้สัส
โอ้ยบักฮาแน่
โอ้โห
เอาโดนอัดละโดนอัดนะ
ว่ามีคนตาย
เอา
โอ้ย โอ้ย
มันอะไรอ่ะ
ตาย
มึงจะบ้ากว่ารถจะออกให้พ่อมึงเล่นเถอะ
ฮัลโหลเมื่อกี้ใครไม่ทำอะไรอย่าซื้อของนะขอเลย เดี๋ยวพี่ใช้เอง
ซื้ออ่ะซื้อให้หมดอ่ะ
พี่ใช้เองน้องฟังพี่ดิ
กูรู้แล้วกว่าวันนี้แล้วกูเอา stamina ก่อนเฮ้ยกูจะ stamina
บอกด้วยเพื่อน
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
เฮ้ยใครกดระเบิดอ่ะเอา
ว่าไง
ไหวไหมเนี่ยกูจะตายเนี่ย
คือทำอะไรวะ
เหลือ14 เฮีย
อะไรในนี้มันเกิดได้รู้เรื่องปะเนี่ยน้อง
เหลือ 14
เฮ้ย อย่าตีกัน
เออเป็นผัวเมียกันอย่าตีกันเด้อ
โอ้ปล่อยตายเลยแหละ
ไหนวะ stamina กูหมดแล้วเหรอวะ ไม่ตายจริง มันตายจริง
สรุปเรามาซื้อของกันแล้วว่าทำอะไร เอาแล้วของมีแค่นี้หรอ
เฮ้ย ไม่มันกระจาย stamina กูไม่ได้หมดวะ
อันนี้เพิ่มความแข็งแรง
ไม่รู้กูจะ stamina อุ้ย
มันแข็งแรง
กูเล่นวิ่งอย่างเดียวแล้ว เฮ้ยเอาคิวไปด้วยด้วยเลือดไม่มี
โอ้ยเพิ่มพลังงาน
อันไหนเพิ่มพลังงานอุ้ยอุ้ยกูโดนอะไรกูโดนอะไรอุ้ยอุ้ยจะตายจะตาย
<laughs>
กูไม่สนละไปละเฮ้ยแล้วเพื่อนกูอยู่ไหน
เฮ้ยพี่
เป็นไรอ่ะ
เดี๋ยว เฮ้ยกูยังไม่ซื้อของเลยใครกดว่ากูยังไม่ซื้อของเลย
อะไรอ่ะ
กูยังไม่ซื้อของเลย
อะไรอ่ะ ติดไวรัสเหรอ
เข้ามาเข้ามาเข้ามาไอ้เหี้ยเพื่อนกูหัวเพื่อนกูอยู่นี่ เข้ามาเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวเสียเลือดเดี๋ยวเสียเลือด
ให้ดูพี่เอาหัวเข้ามาแล้วไอ้นี่มันจะไปได้
อยู่นานเกิน